คุณเหรียญค่ะ อาชื่ออะไรเดี๋ยวดูก่อนได้นะคะใครได้ขอให้รวยให้รวย ถึงสองร้อยเหรอ อ๋อ อ่ะ อ่าไม่ไม่คือเคลียร์ค่ะเคลียร์ ตัวอย่างถ้าสงสัยแล้วเคลียร์เลยนะคะ
คุณพุทธิพรพึ่งบุญครับ อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งลุกไปกินข้าว
อ่าหนูเรียบร้อยค่ะ ท่านที่รับ นะคะต่อ ท่าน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  ลูก จ้า อ่า
คุณสมพรโพประหลัด ใครได้รางวัลนี้มาจากไต้หวันเลยนะครับ
ของนอกอาคุณชาเรียว หนึ่ง
คุณเฉลียว
อ่าแล้วทำไมไม่รีบออกมานะคะ มองมองมอง
มองกล้องด้วยครับ ครับ มองกล้องด้วยครับ แล้วออกแล้ว มองกล้องครับ
อ่ะได้พิเศษอีกแล้วเลี้ยงก่อนนะเลี้ยงอ่านก็ชื่อแม่เลยอย่าพูดอย่าง
ท่านสทนรงค์มาจับรางวัลครับ
อ๋อรางวัลอยู่ใช่ไหมคะท่านอยู่โชคดี อ้าว อันโน้นค่ะผู้โชคดีมองกล้องด้วยนะคะ